เสื้อนี่ถักเองหรือเปล่าคะ
เพื่อนถักให้ค่ะ
โอ้ก็ใช้เวลานานเลยด้วยค่ะ จ้า
แล้วอันนี้ล่ะ
จะพา
ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาด้วยค่ะ
สักหน่อยก็จะได้เรียนเชิญเจ้าภาพได้ มาพุทธมนต์ เป็นสิริมงคลวันนี้ เห็นในโปรแกรมรู้สึกว่าช่วงเช้าเป็นช่วงของพระแล้วกันโยมนะโยมนะ ไม่ทราบว่าได้ไปจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางหรือยังเนาะ เครื่องหมายบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ แล้วก็ปักไว้อย่างกระถางธูปนะ เอสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
มาทิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัตติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย เราต่อไปเชิญโยมเปิดไปที่ หน้าเก้าข้อสิบสี่โยมเป็นการอาราธนา
เจตนาอปราปรเจตนาเบื้องต้นโยมตั้งใจมาดีหรือยัง ขนาดถวาย
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายลำดับต่อไปนี้ พระคุณเจ้าจะ
นะโสเอเตนะสัจวะเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินา อาภาธาตินันนัมปิมเหสินางมาคาหตกิเลสาวปาตานุปาติธรรม เอเตนะสัจวะเชนะโสติเตโหตุสัพพทายังทุนังอกันพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตกลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุนวินาสเมนตุยันทุนนิมิตาโหนตุกาชันตุเทวัตคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานพุทโธ วิ จรณสัมปันโน สุขโตโลกวิ
เป็นภาพที่น่าศรัทธาเป็นดวงตาที่น่าประทับใจ เป็นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปั่นแต่งมันบ่มันแต่งออกได้คือไม่บักปากลางคือจังเฮามีเข้าเฮากินเฮากะทิคือเก่าสู้ปีมันเสมอมั่งเพื่อคนหนึ่งชื่ออะไรดีชื่อนา สาธุอธิษฐานดีๆเด้อบุญสำเร็จได้ด้วยการอธิษฐานนะ สร้างกองการมหากุศลตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านทำบุญไม่ต้องรีบนะ สาธุใส่ให้ครบทุกคน คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต อ่า
ตามนี้เลยนะคะ เพื่อนเพื่อนฝากรูปด้วย เราทำเราทำไลฟ์สด
แลดวงทั้งอย่างวัน
เป็นการบรรยายธรรมนะคะของวัดพุทธวิหาร
โชว์คนนี้แต่ เป้าแบบเดียวว่า
พระเดชพระคุณนะคะ
ครบรอบปีโยมนะปีที่แล้วก็ธรรมทูตสัญจรนะที่นี้
หลวงพ่อจำเริญเปรมโชเจ้าอาวาสนะคะและ ท่านกิติชัยนะคะ
ที่บ้านของคุณโยมจิตติพร
ตามด้วยนะคะ
เจริญพรนะ
คนเยอะมากเลยนะคะ
บุญหลายสายเน่าคนไทยทั้งตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าชื่อนามสกุลตนเองวันนี้ลูกจะได้ถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าขอเหล่าเทวดาที่รักสมรักษาตัวข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญกับข้าพเจ้าด้วยเถิดนาสา สาธุโมทนา ขอสีแล้วนะแต่เราใส่หลายๆเลยสิยังไงไว้ไว้ โอ้ยใหญ่เลย ที่แววอยู่กันมาครับพี่เดียวเด้อ
ถ้าพี่ถ้าพี่เดียวพูดพูดเด้อ
ออกโลด
ตักเลย น้ำเงี้ยว ยังค่ะ น้ำเงี้ยว อันนี้อยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เยอะแยะเลย อร่อยอร่อยทั้งนั้น สาธุ อนุโมทนาเลยค่ะ
ยังไม่รวมต้องทานอย่างอื่นอีกนะโยม บางคนรวยกว่าโยมกิติพรอีกมีบ้านหลังโตกว่าอีก แต่ใจเท่ามดเนี่ยเฮ็ดบ่ได้เด้ เฮ็ดบุญนี่ใจต้องใหญ่ใจต้องสปอร์ต แม่มีบ่แม่แดง เฮ็ดบุญแล้วสิได้บุญบ่ไว้ติเอาถามได้เด้เฮ็ดบุญแล้วสิไปฮอดผู้ตายบ่
เฮ็ดจังไดจังเฮ็ดบุญจังไดจังได้บุญหลาย
เอาเฮ็ดบุญจังได้บุญหลายนี่ได้ย้อนมาถึงคำเบื้องต้นนี่เด้เอาเอามันย่อๆนะโยม ทานโยมสมาทานด้วยตัวเองหรือไม่ บางคนฉลาดใน
ขอนะขอได้แต่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนี่เรายังไม่รู้มันอยู่ที่บุญของใครคนมัน
ก็ก็บอกว่าท่านบอกว่าเหมือนเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อย
อ่า
แต่บางทีเราก็อยากได้คืนบ้างก็ขอหน่อยได้ไหมคะท่านอย่างเงี้ย
ใช่ เอาอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับขึ้นมา
อาตมามาเชื่อมจิตนะโยมนะถามว่าเชื่อมอย่างไรเชื่อมให้จิตใจโยมสูงขึ้นพัฒนาจิตโยมขึ้นหรือไม่ อยู่ที่ตัวของโยมนะมองเป็นเชื่อมจิตก็ได้นะเนี่ยถ้าโยม ทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทวาอเนก อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทนังพังสุทีภะ
ยามน้ำพุทธมนต์ก่อนนะโยมนะ
ชยันโต โพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโน วังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลปราชิตปัล
จะสุเยตังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปเนติเตปทักขินัง
ธุสาธุ สาธุ นะ
ត្រជាក់ត្រជុំមលុបតបែងកើតបានដោយសត្វទូចធំត្រជាក់ត្រជុំលើគេទាំង។